สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในทุกวันพุธนะคะ ที่วิวจะนำเอาบทละครเรื่องรามเกียรติ์ฉบับพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เล่มนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ซึ่งแอบบอกนะคะว่าสัปดาห์นี้เราจะเข้าใกล้ไทม์ไลน์หลักของเรื่องเข้าไปอีกจึ้งหนึ่งแล้วค่ะ ดังนั้นนะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะเกาะขอบจอรอไว้เลยนะจ๊ะ แต่ว่าวันนี้ไปฟังเรื่องราวของยักษ์ที่ชื่อว่ากุมภากาศกันก่อนดีกว่าค่ะ ส่วนใครเนี่ยขี้เกียจรอแล้วอยากฟังตั้งแต่ต้นจนจบอย่างรวดเร็วภายในคลิปเดียวนะคะ วิวเคยเล่าไว้แล้วค่ะ จบภายใน สิบ นาทีเลยนะคะ สามารถกดไปดูได้ตรงนี้เลยค่ะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าแบบเปิดมาถึงก็จะรบกันเลยเหรอคะนี่ยังไม่ได้รู้ต้นสายปลายเหตุอะไรเลย อยากฟังตั้งแต่แรกนะคะวิวรวมเป็น playlist ไว้ให้แล้ว กดไปดูได้ตรงนี้เช่นกันค่ะ โอเคนะคะ เข้าเรื่องกันดีกว่า เพราะวิวคิดว่าทุกคนกดติดตามวิวในช่องทางต่างๆ รวมถึงกดปุ่ม subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเล็กๆที่อยู่ด้านข้างแล้ว ดังนั้นถ้าพร้อมที่จะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ
พระนารายณ์แปลงกายอวตารลงมา
เรื่องราวในวันนี้นะคะ เราจะข้ามจากฝั่งพระรามนางสีดาพระลักษณ์ที่เราติดตามมาตลอด เพราะว่าเขาไปพักผ่อนสงบจิตสงบใจปฏิบัติธรรมอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำโคทาวารีแล้วใช่ไหมคะ เราจะข้ามไปดูที่ฝั่งยักษ์กันบ้างค่ะ ยักษ์แห่งกรุงลงกาโดยที่เราจะไปโฟกัสที่ครอบครัวครอบครัวหนึ่ง นั่นก็คือครอบครัวของนางสัมมนขา น้องสาวสุดที่รักของทศกัณฐ์นั่นเองค่ะ นางสัมมนขานะคะ มีผัวชื่อว่าชิวหาค่ะ และทั้งสองตนนะคะ ก็มีลูกร่วมกันอยู่ตนหนึ่งค่ะ ชื่อว่ากุมภกาศนั่นเองเรื่องราวในตอนนี้เริ่มต้นขึ้น เพราะว่ากุมภกาศเริ่มโตเป็นหนุ่มนะคะ แน่นอนว่าโตเป็นหนุ่มตามสไตล์ยักษ์ปกติทั่วไปก็จะต้องรู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่ได้เลยนะ ฉันเนี่ยเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว ฉันควรจะมีอาวุธคู่ใจ เผื่อว่านะมีใครมาหาเรื่องมาปลุกเมืองของฉัน ฉันจะได้สามารถป้องกันเมืองได้ ซึ่งถ้าเอาจริงๆนะ พวกยักษ์เนี่ยไม่เคยใช้เอาไว้ป้องกันเมืองหรอก ส่วนใหญ่ก็เอาไว้ใช้ตีชาวบ้านเขาก่อนทั้งนั้นแหละนั่นนะ โอ้แต่ก็ใช้นะหลังๆ ตอนที่พระรามมาบุกเมืองไง แต่ก็ไปเริ่มก่อนไง โอ้เอาเป็นว่าช่างมันเถอะค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ แน่นอนว่ากุมภกาศคิดไว้แล้วว่าจะต้องมีอาวุธประจำตัว ดังนั้นกุมภกาศนะคะ ก็เลยตัดสินใจขอพ่อขอแม่ค่ะ บอกว่าขอออกป่านะครับ จะไปปฏิบัติธรรม เหมือนที่ทุกคนปฏิบัติก็คือไปถึงไปนั่งสมาธิกดดันเทพเจ้า ให้เทพเจ้าเนี่ยส่งอาวุธลงมาให้ เหมือนที่ทศกัณฐ์ทำ เหมือนที่กุมภกันทำ เหมือนที่บรรพบุรุษทุกตนของตัวเองทำมาค่ะ ดังนั้นหลังจากที่บอกลาพ่อบอกลาแม่เรียบร้อยกุมภกาศก็เดินทางออกไปที่ริมฝั่งแม่น้ำโคทาวารี คุณคุณไหม
ที่สำคัญ location ดีงาม ตั้งอยู่ติดแม่น้ำโคทาวารี แม่น้ำโคทาวารี แม่น้ำโคทาวารี
นั่นแหละค่ะ แถวแถวบริเวณใกล้ๆกับที่พระรามอยู่นั่นแหละ เพราะว่าตรงที่พระรามอยู่เนี่ยใกล้จะถึงกรุงลงกาแล้วไม่ได้ไกลกันขนาดนั้นนะนะ ไปถึงตรงนั้นนะคะ เป็นบริเวณป่าไผ่กุมภกาศก็ไปนั่งสมาธิเลย ตั้งโรงพิธีนู่นนี่นั่นเรียบร้อย ตั้งเสร็จปุ๊บก็นั่งสมาธิกดดันเทพเจ้า ข้าจะไม่กินข้าวจนกว่าท่านจะให้อาวุธวิเศษแก่ข้า ข้าจะไม่กินข้าวจนกว่าจะให้อาวุธวิเศษแก่ข้า ข้าขอระลึกถึงท่านถึงระลึกถึงท่านระลึกถึงท่าน แน่นอนนะคะ หลังจากนั่งสมาธิไปสักพักหนึ่งมันก็ต้องไปกระทบเทพเจ้าสักองค์หนึ่ง ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเทพที่จะให้อาวุธยักษ์ก็มีอยู่แค่สององค์เท่านั้นแหละ ก็คือพระอิศวรกับพระพรหมนะนะ เพราะพระนารายณ์อวตารลงมาเป็นพระรามแล้ว ดังนั้นนะคะ การบำเพ็ญตบะของกุมภกาศก็ไปกระทบพระพรหมค่ะพระพรหมก็รู้สึกว่าแบบ วันนี้มันแบบ อืม ไม่สบายกายไม่สบายใจเท่าไหร่เลย สงสัยจะต้องมีคนนั่งสมาธิขออะไรฉันแน่ๆเลย ไหนขอลองส่องลงมาหน่อยซิว่ามีใครต้องการอะไร อ่ะส่องกล้อง ปิ๊บ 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 โอ้ กุมภากาศนั่งสมาธิอยู่ในป่าไผ่อาสงสัยอยากได้อาวุธจากเราแน่ๆเลย ดังนั้นนะคะ พระพรหมก็เลยไม่รอช้าค่ะ drop item ลงมาชิ้นหนึ่งคือพระขรรค์วิเศษ ลงมาบริเวณที่กุมภกาศกำลังนั่งสมาธิอยู่ ก็เหมือนโยนลงมา ปิ้วจำตอนที่พวกพระรามพระลักษณ์พระพจน์พระสัตรุดทำพิธีขออาวุธได้ไหมคะ ก็แบบเดียวกันเลยนะนะเทพก็ drop ลงมาให้ drop ลงไปปิ๊บปรากฏว่ากุมภกาศเห็นนะคะ โกรธกุมภกาศแบบอะไรพระพรหมท่านทำแบบนี้ได้ยังไงข้าเป็นถึงหลานของทศกัณฐ์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้มาจากวงพรหมเช่นเดียวกับท่าน ท่านกล้าโยนอาวุธลงมาให้ข้าแบบนี้ได้ยังไง คิดดูสิ ตอนพวกทศกัณฐ์บรรพบุรุษของข้าทุกตนนั่งสมาธิขออาวุธ ขนาดพระอิศวรเนี่ยยังเหาะลงมากับตัวแล้วก็มายื่นอาวุธให้กับมือเลย นี่ท่านโยนลงมาให้ข้าเหรอ นี่ไม่มีมารยาทเลยเคยอ่านไหมหนังสือสมบัติผู้ดีอะ
หนังสือสมบัติของผู้ดี หลักปฏิบัติสิบประการของผู้ที่มี กาย วาจา ใจ อันสุจริต เขียนโดยพระยาวิสุทธิสุริยศักดิ์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า บทที่หนึ่ง ผู้ดีย่อมรักษาความเรียบร้อย หัวข้อ กายจริยา ข้อหก ผู้ดีย่อมไม่ส่งของให้ผู้อื่น ด้วยกิริยาอันเสือกไสผลักโยน
ไม่ ข้าจะนั่งสมาธิกดดันท่านไปเรื่อยๆ จนกว่าท่านจะลงมาแล้วยื่นพระขรรค์นี้ให้ข้ากับมือ โยนลงมาข้าไม่รับหรอก ทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ น่า ยิง ยิงมากนะคะ กุมภกาศ กุมภกาศนะคะ ก็เลยนั่งสมาธิต่อกดดัน กดดัน นั่งสมาธิ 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 ปรากฏว่าระหว่างที่กุมภกาศกำลังนั่งสมาธิกดดันพระพรหมอยู่นะคะมีคนคนนึงเดินผ่านมาพอดีเลย นั่นก็คือพระลักษณ์นั่นเองค่ะ พระลักษณ์กำลังเดินทางเก็บผลหมากรากไม้ต่างๆไปให้พระรามกับนางสีดากินอยู่ คือออกมาเนี่ยเหมือนอารมณ์แบบเป็นน้องชายอะนะ ก็แทบจะเรียกได้ว่าเป็นคนรับใช้ของพี่อะน้องชายต้องดูแลพี่เหมือนดูแลพ่อนะ ดังนั้นการหาอาหารให้พี่กินเป็นเรื่องปกตินะคะ พระลักษณ์ก็กำลังแบบอ่ะฉันจะมาขุดเผือก ฉันจะมาขุดมัน เอาเก็บแอปเปิลให้พี่กินหน่อยดีกว่า โอ้ตรงนี้สตรอเบอรี่เยอะ อ๋อไม่ใช่ไม่มีนะนะ เอาเป็นว่าพระลักษณ์ก็เดินเก็บผลหมากรากไม้มาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็คิดอะไรไม่รู้สงสัยอยากหาหน่อไม้ให้พระรามกินนะนะ ก็เลยเดินทางเข้ามาในป่าไผ่ เดินเข้ามาตุ๊ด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 เอ๊ะ อะไรตกอยู่ที่พื้นน่ะ อุ๊ย พระขรรค์ พระลักษณ์ก็เลยหยิบพระขรรค์นะคะ ขึ้นมาดู อุ๊ย นี่ไม่ใช่พระขรรค์ธรรมดาด้วยนะ นี่เป็นพระขรรค์แบบวิเศษ อุ๊ย สงสัยเป็นของเทพให้ใครสักคนแน่ๆเลย แต่เอ๊ะ ทำไมพระขรรค์วิเศษถึงมาตกอยู่ตรงนี้นะอ่ะพระลักษณ์ก็เริ่มใช้ความคิด เริ่มใช้จินตนาการ ความมโนของพระลักษณ์ต่างๆนานานะคะ พระลักษณ์ก็มโนไปประมาณว่า อุ๊ย สงสัยจะต้องมีวิทยาธรสองตนมา พี วี พี กันอยู่ตรงนี้ สู้กันไปสู้กันมา ปรากฏว่า drop อาวุธเอาไว้ แล้วทั้งสองตนก็ตาย สงสัยจะต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆเลย แต่อย่างไรก็ตามกฎของเกม อาร์ พี จี มีของ drop อยู่ฉันมีสิทธิ์เก็บ Finder Keeper Loser Weeper นะคะเป็น idiom ภาษาอังกฤษเนาะประมาณว่าใครเจอก็เป็นของคนนั้นอารมณ์นั้นน่ะนะพระลักษณ์ก็เลยหยิบพระขรรค์ขึ้นมาแล้วก็แบบอ้าวไหนๆได้อาวุธมาใหม่อย่างแรกต้องทำอะไรทดลองก่อนพระลักษณ์นะคะก็เลยแกว่งพระขรรค์เล่นอารมณ์ประมาณว่ามันก็ต้องมีท่ากระบงท่ากระบี่อะไรต่างๆในวรรณคดีนะที่เป็นแบบท่าการใช้ดาบท่าการใช้พระขรรค์เป็นการลองว่าแบบเข้ากับมือฉันไหมพระลักษณ์ก็แบบฮะเจาะโชโชโชอุ๊ยพระขรรค์เข้ามือรำต่อดีกว่าอะโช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 ขันเป็นโลหะสะท้อนกับแสงอาทิตย์ประกอบกับเป็นพระขรรค์วิเศษมันก็สะท้อนแสงวิบวับวิบวับวิบวับไปมาสะท้อนแสงเข้าตากุมภกะปิ้ง อ๋อสงสัยพระพรหมจะลงมาง้อฉันแล้วแน่ๆเลยจะต้องลงมายื่นพระขรรค์ให้ฉันด้วยตัวเองพอมองออกไปปรากฏว่าเอ้า ไม่ใช่พระพรหมนี่แล้วก็ดูเป็นมนุษย์ธรรมดาเป็นฤาษีชีไพรกล้าดียังไงมาจับพระขรรค์ของฉันนี่ฉันนั่งรอพระพรหมมาง้ออยู่นี่เคยง้อชะนีไหมเวลาชะนีงอนน่ะเป็นบุคคลที่สามอย่ามายุ่งแม้ว่าฉันจะไม่ใช่ชะนีก็ตามแต่ตอนนี้ฉันจริตชะนีมากนะ ดังนั้นนะคะกุมภกาศก็เลยพุ่งเข้าไปค่ะจะไปทำร้ายร่างกายพระลักษณ์ทันทีโดยที่ไม่บอกไม่กล่าวอะไรเลยนะนะพระลักษณ์นะคะกำลังแกว่งพระขรรค์เล่นอยู่วิ่ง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 อุ้ยอยู่ดีๆมีอสูรตนหนึ่งบุกเข้ามาจะมาทำร้ายตัวเองดังนั้นนะคะพระลักษณ์ก็เลยต้องสู้ด้วยค่ะก็เลยหันไปสู้กับกุมภกาศสู้ไปวิ่งจิ้งชงชงเช้งเช้งสู้ไปสู้มาปรากฏว่ากุมภกาศนั่งสมาธิมาชาติเศษอดข้าวอดน้ำงอนพระพรหมต้องการกดดันให้พระพรหมลงมาสู้พระลักษณ์เป็นฝ่ายพระเอกปกติก็ชนะอยู่แล้วแถมถือพระขรรค์วิเศษอยู่ดังนั้นนะคะสู้ไปสู้มาก็ตัดคอกุมภกาศหลุดกระเด็นไปเลยค่ะกุมภกาศก็เลยตายนะตอนนั้นเลยส่วนพระลักษณ์เนี่ยก็เดินทางกลับกุฏิไปนะคะไปหาพระรามแล้วก็ไปเล่าเรื่องทั้งหมดให้พระรามฟังค่ะว่าอ๋อพี่รามข้าไปเดินป่ามาข้าได้พระขรรค์มาด้วยละนี่แหละข้าก็ไปฆ่าอสูรมาตนนึงนะไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นบ้าอะไรอยู่ดีๆมันก็กระโดดมาหาข้าข้าก็เลยฆ่ามันทิ้งไปเลยพระรามก็เลยบอกว่าให้พระลักษณ์เนี่ยเก็บพระขรรค์นี้ไว้เป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองค่ะจากเหตุการณ์นี้นะคะก็ทำให้พระลักษณ์เป็นอีกหนึ่งองค์ที่มีอาวุธวิเศษแตกต่างจากพี่น้องคนอื่นๆค่ะถ้าจำได้นะนะพระรามพระพจน์พระสัตรุดพระลักษณ์เนี่ยได้อาวุธเหมือนกันเป็นลูกศรใช่ไหมตอนที่พระเจ้าตาให้อาวุธมาพร้อมๆกันส่วนพระรามเนี่ยได้อาวุธเพิ่มมาค่อนข้างเยอะและไม่ว่าจะเป็นคันธนูของรามสูรเกราะของพระอิศวรทำนองนี้ส่วนพระลักษณ์เนี่ยก็ได้พระขรรค์แล้วเรียกได้ว่าใครที่ทำ quest เยอะก็มีอาวุธเยอะประมาณนี้แหละค่ะซึ่งทำให้วิวรู้สึกว่าคลิปวิดีโอนี้ยาวพอสมควรแล้วเราควรจะตัดจบก่อนและขอแอบบอกว่าอาทิตย์หน้าเราจะเข้าตอนหลักแล้วเพราะว่าอาทิตย์หน้าเราจะยังพูดถึงครอบครัวของสมณขาอยู่และทั้งหมดนี้จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ทศกัณฐ์กับนางสีดาได้มาเจอกันค่ะในที่สุดก็เข้าไทม์ไลน์หลักแล้วอ้าวเฮเร็วเฮ นะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิว กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน แล้วก็มีความเห็นอะไรยังไง คอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับเรื่องที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เอาจริงๆนะจักรวาลวรรณคดีนี่แทบจะเหมือนเกม อาร์ พี จี เลยลองนึกสภาพดิ พระรามตั้งแต่เดินทางออกมาเจออะไรบ้าง เหมือนเจอ เอ็น พี ซี ไประหว่างทางอ่ะ คือแบบเจอพระฤาษี พระฤาษีก็บอกว่าโอ้ให้ไปทำ quest นั้นให้ไปทำ quest นี้ เจอนางสาวรีอย่างเงี้ยเป็นเหมือน เอ็น พี ซี ยืนอยู่มี quest ดับไฟป่าให้แบบท่านไปดับไฟป่าให้หน่อยสิคะอะไรอย่างนี้ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เอ็น พี ซี บางตัวยัง drop item ให้ด้วยนะ แบบไปทักพระฤาษีถูกตนพระฤาษีก็แบบข้ามีเกราะให้เจ้าอะไรทำนองนี้ ก็เป็นการจินตนาการขำๆของวิวนะคะ ใครมีความเห็นอะไรยังไง รู้สึกว่ารามเกียรติ์มันเหมือนเกม อาร์ พี จี ตรงไหนก็คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ